ภัททกาปิลานิบุปชาติมนุส
สรี
ตาสังเยวะภิกขุนีนังอากาโสติกโรตุโน เทริตุภัตตกัจจานามหาพิญญาณมุตตมา ชิเนนะสุขตุขันสาสทาโสติงโรตุโน โลคาจีวรธารินังอากากิสาภิโกตมิ ทาปิตากาทานามิ
สตาโสติงกโรตุโน
สิงคาลมาตาภิกขุณีสตาติมุตตานามุตตมา คโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะสุขังสทา อัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตาราปะโห ปะเลตุโนสัพพพยาโสกโรกติสัม
ภวา
โสตาปนาตโยเสกาสตาปัญญาศีลาติกา ภาคโสกิเลสทหานาสทาโสติงโร
ตุโน
สุมาโนสุมาณจโรอาวาวาเรรปัตตโก จัมปโยมุจลินโตจักกัมปโรโพจกิสโร กาลนาโคมหากาโรสังฆปะโลมโห
ทโร
มณิกันโตมณิหากินันตนาโกปนันตโก วารุโนทัตตระโตจักกุงกุริโลปราระ
โก
จิตตรนาโคมหาวิโรจัพยาปุตโต
จวาสุกี
กันหาโคตโมพุชกินโตอากิตุมสิโกตถา จุโลทโรอหิจโตนาคายราปทาทโย อาสิวิสาโครวิสาเยสเปนยนาวุธา ชาลทาวาทลตาวาปปตยานาทิจรากโรตุโนมหาโสติงอายุมาโรคยังสทา นิชามตันติกาเปตาอุสุสันติจโลมกา มังสาปินดาตโยเปตาเปตาเวมานิกา
ตโย
ปาเรตุโนสัพพพยาสทาเตสุขิโนสทา เยปหาราตสัมปลา
ภารยา
สุราคณาจเย เวปจิตตาสุราคณาจันทาสุรา
คณาทโย
สัพเพเตปิมหาเตชะพุทธยคานิวารณา กโรนตุโนมหาโสติงอโรคยัญจะชยังสัทธา เยยคาสตสหัสสะภุมมากาปิลวั
ตุกา
อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน สัพเพติสารนายคามเห
สกาชุตินดารา
คโรตุโนมหาโสติงอโรคยัญจะชยังสัทธา ชาสหัสสาหิมาวตายาคานานันตวัน
นิโน
โพธาบูชายานิรตาสตาโสติงกโร
ตุโน
สตากิราติสหัสสายาคานิลา
ดิวานิโน
นานาปภายสัมปันนาสตาโสติงกโรตุโน เวสามิตาปัญจสตายาคานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทัมมานาภิกมุสตาโสติ
กโรตุโน
กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนัง พิญโยนัสตสหัสสัญญาคานังปริรุปัสสติ โสยเกหิปริ
วารโสทาโสติกโรตุโน
ปุริมันจติสังราชาทัตตระโตปัสสสติ คันธปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปลา โสราชาสหปุเตหิสตาโสติงอโรตุโน ทาคินันจติสังราชากุ
ตัง
ปัสสสติ คุมบันดานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปลา วิโรโนสหปุเตหิสตาโสติงโรตุโน ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสสติ นาคานัจจาธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหา
ปลา
วิรูปโคสัมพุเตหิสตาโสติ
กโรตุโน
อุตรัญจติสังราชากุเวโรตัมปัสสสติ ยคานัจจาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะปะหะโวอิทานามา มหาภลา กุเวโรสหปุเตหิสัตตาโสติ
กโรตุโน
ปุริมาติสังทตระโตทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสัง จตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสา ทฐานหามานาหาทังสุสัทธาโสติ
กโรตุโน
เตสัมมายาวิโนทาสาคุงวันจานิกาสถา มายากุเตนโตวิเตนโตวิตุจาวิตุโตสห จันทโนกามเสโทจากินตุมันตุนิคันตุจา ปนาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจมา
ตริ
จิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชเนสโพ วโรปัญจสิโกเจวติมบโรโสเรยวัส
สสา
เอเตจันเยจราชาโนคันธพาจมหพลา โมธรรมนาสทาโสติงโนกโรนตุอนามยัง มหันตานาคสานาคาวิสาลาสหตาชกา กัมพลสัตตราชาปิเมรุปาทัสสิตา
ภรา
ยามุนาตตราธาจะสเปนาคายสสิโน เอราวโนมหานาโกโนกโรนตุอนาม
ยัง
มหิติกาสุปันนาเยนาคราเชมหาภเล คเหตวาชินะเขเตวาปะคันติสุนาเพบลา เตพุทธสารณาสัพเพโสติงกโรนตุโนสัทธา ปะทพยาโปจเตโชจวายโยเทวามหิติกา อุปจาเรนะนิพพัตตาสทา
โสติงกโรนตุโน
วรุณาวารณาเทวโสโมจยสัสสะสห เมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสติง
กโรนตุโน
ปันนาสโยชนายามิวิมาเนรัตนามเย ทิโตตเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกโรตุโน จันโตสีตกโรโลเกปปายโยชลิโตตโย มหันทการวิทังสีสทาโสติงกโรตุโน เวโทจัสสหสีเทวาอัสมาจตุเวย
มา
จันทโสปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตา พุทธสมามกาสพเพสตาโสติ
กโรนตุโน
นาคตานิปุระขันตวาเทวามันทวลาหกาสโกปุรินตโตเสโตสตา
โสติ
กโรนตุโน มหันตาสหภูเทวาชลมกิสิการิวา อาริตกาจโรชาจา
บุมมาบุพา
นิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเน
ชกา
สุรยารุจิราเทวาเทวาวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสทา
โสทิงกโรนตุโน
สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา เคทาปโทสิกาเทวาเทวา
มโนปโทสิกา
หาทาปิหารโยเทวาเทวาโลหิตวาสิโน ปารากามหาปารากาสพเพเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสทาโสติงอโรนตุโน สงกากะรัมภาอารุณาอากุงเวคนาสาสหา โอทาตาไกหาปาโมขากุงเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหารักชามิสกาจายสสิโน ทานายังอากปะชุนโนโยติสาสวะภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวัน
นิโน
เหติมันโตโชติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทามานาชินาทานาสตา
โสทิงกโรนตุโน
โลกธาตุสหเสสุทัสสสเววัสมันตโต เทวทโยปานาคนาสตาโสติ
กโรตุโน
เคมิยากตากายาจะโชตินามามหิติกา ลัมปิตกาลามเสตา
สตาโสติ
กโรนตุโน ชลาตาจาตลาตัญเยเทวากาสัตตกา
ทโย
ยาคัน
คันธาภกุม
บันตาปิสาจาเยมโหรคา เมตตาจิตตาจะสัพเพเตโสติงบาสุงกโรนตุโน ตาวติงสาจเยเทวายามาเทวามหิติกา ตุสิตาจะมหาเทวานิมมานารติโนมรา วัสวัติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวา โพธปูชายานิรตาสทาโสติงโร
ตุโน
พระมาโนปาริสัชชาจาเยจาพระมปุโรหิตา มหาพระมาจาสพเพเตปะธรรมชานาสันทิโน เมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรนตุโนมหาโสทิงเสขาเสขาปุถุชนา ปริตตาปัปปมานาภาพระมาจาภัสราตถา พุทธปูชายานิรตาทุติยัจฉานาสันติโน เมตตาการุณิกาสัพเพสัพพสัตตหิเตสิโน กโรนตุโนมหาสันติงโสติมาโรคยมายุวัง ปริตตสุภาพระมาโนอัปปมานะสุปาจยาย สุภกินหาจะพระมาโนตติยชา
นาสันติโน
ปภายาปรณาโลเกพุทธชานารตาสทา อหิงสาสัพพสเตสุสทาสันติงกโรน
ตุโน
เวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชานาสันติโน เสขปุโทชนาเสขาสทาสันติง
กโรนตุโน
สัมปติ
ยานะห
ยันติพระมาโนชินสาวกา อวิหานามกาสพเพสทาสันติงกโรน
ตุโน
อาตปานามพระมาโนจตุทัชชานาสันติโน พระมวิหาริกาสัพเพโสติมภาสุงอโรนตุโน สุทัสสานามพระมาโนพิรูปาชานาโภคิโน อาปุนาคมนากาเมสันติมภาสุงอโรน
ตุโน
พระมวิหารสัมปันนาชินาปฏิปรายนา พระมาโนสุทัสสินามัสทาโสติงอโรน
ตุโน
อากานิทาจะพระมาโนเชตาสปะคุเน
หิจา
ปะหินาปวานิเนหาสทาโสติงอโรน
ตุโน
ปัทมารูปพระมาโนสัพพรูปวิรา
คิโน ชินา
ปฏิรตาสัพเพสตาโสติงอโรนตุโน โทติยารูปพระมโนเชตาชานาวิรา
เอตา คิโน
ชินาปฏิราตาสัพเพสัทธาโสติงกโรนตุโน
ต
ตติยารูปพระมโนเอตาชานาวิรา
คิโน เชนา
ปฏิราตาสัพเพสัตตาโสติงกโรนตุโน จตุตารูปพระมโนเหตาชานาวิรา
คิโน เชนา
ปฏิราตาสัพเพสัต
ตาโสติง
กโรนตุโน เวเทเหปะระโกยานิชัมโพธิเปกุโร
มิจา
เทวายากาปิสาเจหิสติวิจาตรา
ตโย
อากาสตาจะพระมโนจลตาจันตริขชาทวิปทาตโยเยสตาสตาโสติง
กโรนตุโน
มารเสนาวิคาตัสสะชินัสสะสุขชายโน เตโชภะเรนะมหตาสัทธมังคลมัน
ตุโน
นานาคุณวิจิตตสารูปกายสัสสะทุโน สัพพเทวมนุสสานังมาราปัตตวิโม
จิโน เมตตา
ภะเรนะมหตาสัทธมังคลมันทุโน สัพพัญญุตาธิกายสัทธมกายสัสสะตุโน จักขาตายโคจารสาปิโคจารเสวะปุริยา เตโชภะเลนะมหตาสัพพมังคลมัตุโน โรปกายสัทธิสัสสะนิมิตัสสะมเหสิโน ธัมมัสสวัตตุโนสักเกเทวานังสุขตา
ปติ เตโชภะเรนะ
มหตาสัทธมังคลมัตุโน สิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเท
วะเก
สังฆเรปจหันตัสสะนิพุทธัสสะมเหสิโน มหันเตนานุภาเวนัสสะพมังคลมัตุโน จตุราสิติสหัสสะธัมมขันธัสสะ
เตสสา
นาวังคสาสนัสสะปินวโลกุตรัสสจา สัพพะปะปะปะวะเหนะสัพพมังคลมัตุโน มหโตริยสังฆสะปุญญาเก
ตัสสะตาทิโน
ปะหินะสัพพะปะ
ปะสะ
สีลาติขันตทาริโน มหาเตชานุภาเวนัสสัพพมังคลมัตุโน ปาตาเรพุตลากาเสเทวายาคาปิสาจกา วิชาธาราจคันธพานาคากุมบันดารากสา
สเปสมา
นุภาเวนัสสัพพมังคลมัตุโน เอเจวะมุปาตาสันติโยวะทายัสสุนยวา วิชัยยสัพพปะปานิวุตตัญจะปวิส
ติ
โสติกามโมละเพโสติสุขกามโมสุขังละเพ อายุกามโมละพยายุงปุตตกามโมละเพ
สุเต
นาตัสสะโรคาพาเตนติวาตาปิตาติสัม
ภวา
อากาลมรณังนาตินาเทโววิสโมสเร นาจุปาตาพยันตัสสะโนปิปตาพยันตถา นาสันติตุนิมิตานิปาปะกัมม
ติตานิจา
ทีฆมายุมหาโสติงอโรคยัญจะสตาภเว โยสุตตวาปิมหาสันติสังฆมังบวิเส
นโร
วิชยเยเวริโนสเปนะสติหายวิโพยเต สัพพทาลภเตปิติงวิปติงนาวคา
ติ
โรเคหินาวิภูยเตสวัตุหิวิวัต
ตเต ยะ
ตระเทเสวะโควกาภาลหการคสาทโย โอปาตาสันติโคเสนะสเปตถาสมันติเต ยามโมติสวะเตสันติงสจีวันจาปยชีวิตัง โสโมจเตมหาตุกาปโปติสุขติ
สัทธา
เทวทาเนนะคะเรวานิจมุปปาตสันนิยา ปาลากาเทวราชาโนเตชะสิริ
วิวัตนา
ปาทัพพยาปาติสัญจตาอุปาตาจันตลิงคชา อินทาติชานิตุปาตาปาปะกัมมัสสมุ
ติตา
สัพพุปาตาวินาสันติ เต
ชาสุปาตาสันติยานติ
นันทิเมสรณังอัญญามพุทโธเมสรณัง
วรัง
เอเตนะสัจวัชเช นะโห
ตุเต
ชยมังคลังนาทิเม
สรณังอัญญัง
ธัมโมเมส
รณังวรังเอเตนะสัจ
จวัญเจนะโหตุเตชยมัง
คลัง
นาทิเมสรณังอัญญัง
สังโฆ
เมสรณังวรังเอเตนะสัจ
จวัจ
นะโหตุเตชยมังคลัง กินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิธัง
พุทธรัตนังนุต
ทัสมานันติตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเก
เวชติวิวิธัง
พุทธรัตนังธัมมัสมังนันติตัสมาโส
ติภวันตุเต
ยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิธังพุทธรัตนัง คัสมานันติตัสมาโสติภวัน
ตุเต
สักตวาพุทธรัตนังโอสตัง
อุตตมัง
วรังหิตังเทวมนุสสานังพุท
ธเตเช
นะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพ